โชคดีที่กระจายความเสี่ยงไว้ไม่งั้นแย่ ท่านผู้ว่ากทมพอรู้ข่าวว่าอาตมาขนคนไปอยู่ที่นี่400ท่านเลยหาเงินให้10 ล้าน ตอนนี้ก็ทำบ้านหลังเล็กๆ100 หลังทำอย่างนี้4 หลัง ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพแผ่นดินไหวไฟไหม้สามารถรองรับได้ 2,000 คน นี่สร้างเสร็จแล้ว นี่สาขาจันทบุรีนี่ก็400 ไร่ ปีนี้ทุเรียนได้1,000 กว่าลูก ยางปีหน้านี่กรีดได้แหละ ปีนี้เขาให้กรีดแต่ไม่กรีดราคามันถูกเอาไว้ขึ้นอีกนะ นี่สาขาระยอง เนี่ยมีสละหวานๆเยอะ นี่สาขาตากอำเภอพบพระชายแดนพม่ามี500 ไร่ อันนี้ปลูกไผ่ปลูกกล้วยปลูกสารพัด ขนมาทีเต็มเต็มที่นี่กล้วยน้ำกล้วยหอมอร่อยที่สุด ญี่ปุ่นมาสั่งจองซื้อเลยที่เนี่ย มันหอมอร่อยกว่าที่อื่นหมด นี่สาขากาญจนบุรี นี่สาขาบุรีรัมย์ไอ้นี่ปีนี้จมอีก ข้าวจม ปีที่แล้วได้ข้าวบานเลย ข้าวหอมมะลิเลยนะ ปีนี้จมหมด แถมยังไม่ได้ค่าเยียวยา นี่สาขาสุราษฎร์มะพร้าวเยอะใช้ลิงขึ้น แม่เมื่อปีที่แล้วมันฟุกอะไรมะพร้าวเกิดมาไม่เคยพบลูกละ30 กว่าบาทมะพร้าวแห้ง ลิงมันเอา2 บาทก็จ้างขึ้นเราก็ได้28แต่ปีนี้มันเหลือลูก3.50 บาทลิงยังเอา2 บาทเท่าเดิม เราเลยเหลือ6 สลึง นี่สาขาอยุธยา เนี่ย อาตมาเนี่ย เมื่อเร็วๆนะนักวิชาการเขาอภิปราย เขาพูดพาดพิงมาถึงอาตมา บอกในเมืองนนท์เนี่ยมีพระมีวิสัยทัศน์มีวิชั่นอยู่องค์ ไม่สร้างโบสถ์ไม่สร้างเจดีย์ มีเงินซื้อที่ตะพืช เนี่ยแล้วก็ช่วยคนนี้แล้วก็บอกทุกอย่างมันต้องสร้างบนแผ่นดินบนที่ดิน นี่ นั้นวันนี้นิมนต์พระพยอมมาเทศเรื่องภาวะผู้นำ ตรงสเปคไหม ถูกฝาถูกตัวไหม ที่ดินเนี่ย คนจนเนี่ย มันไม่ค่อยจะมีแล้ว คนรวยไปฮุบเอาไว้เยอะ นี่ อาตมาไป เทศแล้วก็ น้ำตาจะร่วงเลยฟักเงินให้มูลนิธิให้100,000คุณดำรงพิเดชตอนนั้นยังเป็นอธิบดีกรมอุทยาน คนที่ไปเอาวังน้ำเขียวเนี่ย ขออภัยถ้าคนที่นั่งในที่นี้พลอยไปเอากับเขาด้วยก็ เจ้าสัว 200-300 ไร่ ในพล ที่ถูกบ้านทุบเนี่ย ล้วนแต่ตัวเป้งๆดังนั้นที่ไปเอา คนยากคนจนจริงๆเนี่ย ไปบุกป่าลุกเขานิดเดียวก็โดนจับ แต่เขายายเที่ยงไม่เป็นไร มันเป็นอย่างนี้บ้านเมืองแล้ว เพราะนั้นก็เลยแย่ เอาละก็คงแค่นี้มั้งหมดเวลาใช่ไหม ก็ขออวยพร ขอให้ทุกท่านมีคำว่าจักขุมา เห็นเหตุอะไรเสื่อมอะไรเจริญ เป็นคนเห็นชัดกว่าคนอื่นว่าอันไหนทำได้ไหนไม่ได้ทำไม่ได้ ไม่ควรทำ ท่านจะได้ดำรงตำแหน่งภาวะผู้นำต่อไป และการจัดสรรคนให้กับงาน อย่าเอาญาติเอาอะไรเป็นหลัก อย่าเอาคนที่มันใช้เส้นใช้สายเป็นหลัก ขอเอาความถนัด ความมีทักษะของเขาเป็นหลัก สุดท้าย ขอให้มีกัลยาณมิตร มีความเห็นถูกต้อง แล้วก็มีเพื่อนมีฝูงในระดับที่ พอจะสนับสนุนให้นั่งเก้าอี้ผู้นำได้ต่อไป ขอให้หลักสามประการนี้จงเจริญกับชีวิตท่าน และพาชีวิตท่านเจริญ ต่อไปด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ กี้เด็กเข้ามากระซิบบอกว่า รถที่วัดเนี่ยมีโอท็อป ตัวดังๆ เช่นเมี่ยงคำ ข้าวต้มมัด อาตมาเลี้ยงคนชราไว้96คน ตี 4แกมาแล้ว 3 ทุ่มยังไม่นอน นึ่งปิ้ง packing ห่อของ จนเป็นเหตุให้ อามารู้สึกน่ารักคนแก่ๆที่เลี้ยงไว้ บอกโยมไปนอนเถอะดึกแล้ว แกตอบน่ารัก บอกฉันไม่ห่วงนอนแล้วอายุป่านนี้อีกไม่นานฉันก็จะได้นอนถาวร พอเอิญทีวีมันไปออกใครจะคิดโยม เมี่ยงคำกับข้าวต้มมัด ขายได้อาทิตย์ละ 80,000 คนแก่ที่จะมาเลี้ยงไว้ ตอนนี้รัฐบาลให้500 800อาตมาให้ 4,000 กินอยู่เสร็จ คนแก่ happy เลย เมื่อวานธนาคารกองสลากมาเทศ มอบเงินให้อีก 200,000 ให้ดูแลคนแก่ แล้วให้ดูแลหมาอีก 1,000,000 มาเลี้ยงไว้800ตัว ที่เขามาปล่อย เนี่ย ไม่มีมาใช่ไหม มีของสำคัญอยู่ตัวหนึ่งโยม ตอนน้ำท่วมใหม่ๆเนี่ย มีคนไปลืออย่าไปเชื่อมันนะ บอกว่าแต่พระพยอมกอดต้นทุเรียนร้องไห้เป็นวักเว้นเว้น แม่มันเสียศักดิ์ศรีลูกผู้ชายชาติพระเอ๋ย เดี๋ยวเล่าขอเล่า1 นาทีนะนาทีเดียว พอน้ำท่วมทุเรียนตายหมดเนี่ยเปิดโทรทัศน์ดูพอดี มีชาวนาคนหนึ่งทำนา25 ไร่เป็นหนี้ธกส10 ปีไม่เคยหมดหนี้ แต่บังเอิญไปทราบข่าวว่ามีไผ่มาจากอินโดมาจากจีนชื่อกิมจุงกิมจูหรือกิมจุงเนี่ย นำเข้ามาเขาก็เลยไปซื้อมาปลูก5 ไร่นา25 ไร่ปลูกไผ่5 ไร่ปลูก3 ปีใช้หนี้ธกสหมด และเหลือเงินอีกเกือบล้าน อาตมาก็เลย ค่อนข้างจะหูผึ่งเลย หางบได้200,000ไปซื้อได้ 4,000 กิ่ง มาปลูก ตอนนี้ขยายกิ่งออกตอนเองปลูกไปได้ 30,000 ต้น ตอนนี้ขุดขายวันละ 1,000 2,000 หน่อ วันละ 30,000 20,000 ทุกวันเดี๋ยวนี้วัดสวนแก้วมีโยมไผ่อุปถัมภ์ วันที่สรยุทธ์ออกอ่ะ เหลือเชื่อเลยแม่สรยุทธ์นี่ไม่น่าเชื่อไม่รู้เป็นมนุษย์อะไร เขาเผอิญชอบกินหน่อไม้ เอาไปให้เขาก็เช่าหนึ่ง ธรรมดานะถ้าคนอื่นไปออกชั่วโมง ไป10 นาทีเป็นแสนแต่อาตมาออกฟรีเสีย หน่อไม้ก็เช่าเดียว เขาออกให้วันนี้พรุ่งนี้เช้ามีคนมาซื้อกิ่งไผ่ 50,000 บาท ซื้อหน่อไม้ได้ 40,000 บาทวันเดียวได้ 90,000 อย่างนี้พอจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้บ้างไหมโยม เอาละ เขาเห็นว่าเขาเอามาแล้วล่ะเดี๋ยวโยมไปอุดหนุนดูเพราะหน่อไผ่กิมซุงเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติพิเศษมันไม่มีสารปวดเข่าเหมือนไอ้ที่ไผ่ตรงดำไผ่ลวกเนี่ยใช่ไหม นี่ไงโยม เนี่ย แล้วอีกอย่างนึงนะมันจะไม่ค่อยมีรูตรงกลางอย่างนี้มันจะตันแน่นเลย แล้วออกหน่อทั้งปีน้ำท่วมก็ไม่ตาย แต่มาก็เลยเนี่ยตอนนี้ปลูกไป 40,000 30-40,000 ต้นแหละ กะว่า อีก2 ปี จะตัดหน่อไม้ขายได้วันละ 200,000 พอจะสู้บริษัทเล็กๆได้ไหมครับ ตอนนี้เลี้ยงคนไว้ 1,400 คน อยู่ได้สบาย อ้าว ก็คงแค่นี้ส่วนโยมอยากจะได้ซีดี อยากจะได้หนังสือ ออกใหม่ล่าสุดเดี๋ยวเอางี้แล้วกันให้เด็กไปวางไว้ตรงนี้ วางไว้แล้วโยมอยากได้ก็มาหยิบเอา ทั้งหนังสือทั้งซีดี จะให้ไม่ให้ก็แล้วแต่แต่ซีดีแผ่นต้นทุนมัน7 บาทแล้วแต่
ค่ะในนามของคณะผู้จัดงานนะคะขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าค่ะที่สละเวลามาเป็น องค์ปาฐกถาธรรมพิเศษในวันนี้นะคะและอย่างที่พระคุณเจ้าได้บอกกับทุกท่านไปค่ะวันนี้ทางวัดนะคะก็มีผลิตภัณฑ์จากทางวัดสวนแก้วนะคะมาแสดงอยู่ที่บริเวณหน้างานนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ข้าวต้มมัดหรือสินค้าอื่นๆนะคะถ้าเกิดช่วงเบรกรับประทานอาหารว่างนะคะท่านใดสนใจบริเวณด้านหน้าห้องนะคะเราจัดแสดงไว้นะคะค่ะลำดับต่อไปค่ะก็จะนำทุกท่านนะคะเข้าสู่ในช่วงของการบรรยายพิเศษค่ะในหัวข้อในเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนกับผลประโยชน์ส่วนรวมเสมือนน้ำกับน้ำมันนะคะซึ่งได้รับเกียรติจากท่านเลขาธิการนะคะกรต.นะคะเพื่อ รอเวลาสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวท่านวรพลก็จะมาพูดในช่วงของการบรรยายพิเศษต่อไปค่ะ
กราบนมัสการท่านพิสารธรรมพาธี พระพยอมกัลยาโนเจ้าวัดวัดสวนแก้ว ท่าน กรรมการ บริษัทจดทะเบียน ท่านผู้บริหาร บริษัททุกท่านครับ วันนี้เป็นวันสำคัญที่ สำนักงานคณะกรรมการก.ล.ต.และตลาดทรัพย์ได้จัด งานด้าน CE หรือว่า CG Forum เป็นประจำซึ่งอันนี้ก็เป็นครั้งที่3ในปีนี้ และก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่าน งานวันนี้ก็เริ่มต้นด้วยการ บรรยายธรรมซึ่ง ถือว่าเป็นการนำสิ่งดีๆมา สู่พวกท่านด้วย แล้วก็ข้อคิดต่างๆมากมาย แล้วก็ได้ ท่าน อาจารย์พระพยอมได้ให้ข้อคิดข้อสังเกตแล้วก็นำไปปฏิบัติได้อย่างดี สำนักงานก.ล.ต.และตลาดทรัพย์ก็มีความห่วงใย ในเรื่องเกี่ยวกับ การบริหารจัดการของ บริษัททั้งหลาย แต่อยากจะกราบเรียนว่าความจริงเรื่องเกี่ยวกับ ทุนหรือตลาดทุน มันสัมพันธ์กับเรื่องความดีมาก ผมอยากจะเรียนว่าทุนเนี่ยมีความฉลาดเฉลียว ต้องการผลตอบแทน แต่ก็จะตอบแทนหรือจะมาลงทุนเฉพาะสิ่งที่ดีเท่านั้น ถ้าที่ไหนไม่ดีเขาก็จะรู้ในที่สุดก็จะย้ายไปที่อื่น เพราะฉะนั้นทุนกับความดีจึงเป็นของคู่กัน ถ้าไม่มีความดีความถูกต้อง กิจการนั้นก็จะหาทุนลำบาก ประเทศที่บริหารจัดการไม่ดี ตลาดทุนที่ไม่ดีก็ไม่มีใครสนใจ เราจึงให้สำคัญเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งในระยะที่ผ่านมา พยายามผลักดันหลายเรื่องในการที่ยกระดับบริษัทของเราให้ปฏิบัติอย่างเหมาะสมถูกต้องตามหลักกฎหมาย ตามหลักจริยธรรม และตามหลักประเพณี ที่ดี ซึ่งก็ยกระดับขึ้นมามากในระยะที่ผ่านมานี้ ต้องเรียนว่า สถาบันที่มีชื่อเสียงหลายแห่ง ได้ยกระดับ ความดีหรือ governance ที่ดีของธุรกิจไทยขึ้นมามากในระยะที่ผ่านมาเช่น องค์กรที่มีชื่อเสียงอันหนึ่ง เรียกในนามว่า CG Watch ซึ่งก็มีการจัด ระดับ ด้านการบริหารจัดการที่ดีในแต่ละประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะเอเชียก็จัดให้เราเนี่ย ขึ้นมาเป็นที่3ของเอเชียในปี 2555 ที่ผ่านมา โดยมี กลไก ระเบียบวิธีการประเมินอย่างรัดกุมมาก เราก็เป็นที่3ขณะเดียวกันธนาคารโลกซึ่งเป็นองค์กรหลักอีกองค์กรหนึ่งก็พยายามจัด แต่ละประเทศว่ามี ความสามารถ มีการจัดการที่มีบรรษัทภิบาลมีความถูกต้องมีความดีมากน้อยเพียงไร ต้องเรียนว่าเป็นข่าวดีเมื่อประมาณเดือนเมษายนที่ผ่านมาคือ56ได้ประกาศให้ประเทศไทย ตลาดทุนของเรานั้น มีการจัดการธุรกิจทั้งหลายอย่างมีบรรษัทภิบาล น่าจะดีที่สุดในเอเชีย ได้รับเลือกว่าเป็นผู้นำแห่งเอเชีย ผู้นำแห่งภูมิภาค ล่าสุดประมาณเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา คณะกรรมการกรต.อาเซียน ซึ่งมีทั้งหมด10ประเทศด้วยกันเราก็เป็นสมาชิกด้วยมีคณะกรรมการกลางว่าด้วย CG โดยมีผู้เชี่ยวชาญบุคคลอิสระทั้งหลายมาประเมิน แต่ละประเทศประเมินบริษัทแต่ละประเทศที่อยู่ในตลาดทุนของเรานี้เป็นอย่างไรบ้าง ปรากฏว่าก็เป็นข่าวดีอย่างยิ่ง จริงๆแล้วเราก็หวั่นใจอยู่เหมือนกันเมื่อเป็นการประชุมเมื่อปี 2555 เขาก็เรียกร้องว่าต้องประกาศเป็นรายประเทศ แล้วก็แต่ละประเทศก็ให้ 50 อันดับแรกประกาศออกมา แล้วก็จะมี CG Regional Ranking เรียกว่า ASEAN Ranking เรียกว่าเอาทั้งหมดมารวมกันอีกทีหนึ่งแล้วเลือก 50 บริษัทท็อปเท่านั้นที่มี CG ดีเด่นของอาเซียน ซึ่งอันนี้เรากังวลว่าใน 50 CG Rank หรือ Regional Rank นี้ ประเทศเราจะติดน้อยเรากังวลเราก็พยายามจะถ่วงบอกว่าขอเวลาสักพักหนึ่งเพื่อเราจะปรับตัวให้ดีขึ้นอะไรเป็นต้น ทางประเทศอื่นๆก็ยืนยันว่าต้องประกาศให้ได้ ในปี 56 นี้ เราก็สุดที่จะทานไว้นะครับ ก็ปรากฏว่าเมื่อเดือนมีนาเมษาก็ได้รับการติดต่อว่าปีนี้เลื่อนไปอีกปีจะดีไหม จากประเทศอื่นเราก็งงๆว่าตอนแรกท่านก็บุกบอกให้ประกาศให้ได้เหตุไฉนพอเดือนมีนาเมษาพฤษภาชักบอกว่า ให้เลื่อนไปก่อนจะดีกว่านะปีหน้าจะดีไหมปี57นู่น เราก็บอกว่าเราก็เตรียมตัวมาเยอะแล้วทำมาแล้วก็ประกาศเราก็ยอมรับความจริงว่าได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นติดกี่บริษัทเราก็ทำใจแล้วเราก็ไปปรับปรุงกันเอง นะครับเขาก็บอกว่ามันมีบางประเทศไม่ติดอ่ะมันจะดูไม่ดีควรจะไม่ประกาศจะดีกว่าเดี๋ยวจะเสียชื่อกันหมด เดี๋ยวคนจะรู้สึกไม่ดีนะครับ ผมก็เรียนว่าเมื่อเราตั้งท่าเต็มที่แล้วเมื่อปีที่แล้วก็ปีนี้ก็ประกาศเราไม่ต้องกังวลเราไม่ติดก็ไม่เป็นไร แต่ ผลออกมาปรากฏว่า ในอาเซียนทั้งหมด บริษัทจดทะเบียนของเราหรือตลาดทุนของเรา มีคะแนน CG สูงที่สุดในภาพรวมทั้งหมด และใน50บริษัทประเทศไทยติดมากที่สุด ติดมากกว่าครึ่งหนึ่ง ใน50บริษัท ประเทศที่กำลังพูดถึงว่าไม่อยากให้ประกาศนั่นนะติดเพียงไม่กี่บริษัท นะครับ ท่านคงไม่กังวลว่าประเทศไหนนะครับ ก็ ประเทศที่เป็นเกาะเล็กๆนะครับเขาก็พยายามอย่างยิ่งที่จะประกาศ ถัดไปปีต่อไปนะครับเราก็ไม่ภูมิใจอะไรมากจนเกินไปแต่ก็ถือว่าเราทุกท่านทั้งหลายในที่นี้ได้ทำงานหนักจนผลก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่ดีขึ้นเหล่านี้เนี่ยยังมีสิ่งที่ต้องท้าทายอีกมาก เพราะคะแนนทั้งหลายที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคะแนนในเชิง quantitative คือตัวเลขวัดได้ เช่น เรามีการประชุม AGM ที่มีคุณภาพ มีการส่งเอกสารประชุมล่วงหน้า มีการประชุมโดยมีกรรมการมาพร้อมเพรียง เหล่านี้เป็นต้น ทั้งหมดนี้เป็นตัวเลข quantitative ทั้งสิ้นส่วนใหญ่ แต่สิ่งที่เรากำลังหนักใจก็คือว่าจากนี้ไปเนี่ย เป็นการวัดในเชิงคุณภาพแล้ว เชิงคุณภาพหมายถึงว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยอยู่ใน วัฒนธรรมหรือไม่ ปฏิบัติโดยไม่มีกฎระเบียบหรือไม่ เพราะที่คะแนนที่เรานำหน้ามาส่วนใหญ่เรานำมาหมดแล้ว จากนี้ไปจะมีความยากขึ้นมาก เขาวัดจากคุณภาพ วัดว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่นั้นเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมในองค์กรหรือยัง ไม่มีกฎ ไม่มีกติกา จะปฏิบัติอย่างนั้นหรือไม่ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคุณภาพตอนนี้กลายเป็นคุณภาพในเชิง ลักษณะจิตใจจิตวิญญาณจริยธรรม คุณธรรมในใจไม่มีกฎไม่มีระเบียบก็ไม่ทำผิดเป็นต้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมาก คณะกรรมการ CG Watch ได้ให้ข้อสังเกตหลายข้อว่า ต่อไปนี้จะดู คุณภาพของ รายงานงบดุลทั้งหมด คุณภาพอธิบายยากมาก เช่นบันทึกหมายเหตุ เป็นต้น ตัวหนังสือตัวเลขเหล่านั้นเนี่ยไม่ดูแล้วไปดูหมายเหตุเปรียบเทียบกันว่าการให้ข้อสังเกตนั้น เป็นอย่างไรบ้าง บริษัทนั้นถูกให้ข้อสังเกตแบบไหน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ MDNA เป็นตัวอย่างหนึ่งซึ่งจะถูกประเมินอย่างมากความเห็นต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังก้าวมาที่จุดที่ยากมาก จุดหนึ่งที่อยากจะกราบเรียนท่านทั้งหลายในที่นี้ว่า เรากำลังถูกประเมินในระดับที่ยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆจึงอยากจะกราบเรียนว่าวันนี้เราเริ่มถูกทางที่ กราบนมัสการท่านพระครูท่านวิสารธรรมสภารีพาทีมาบรรยายธรรมในวันนี้ เพราะคิดว่าตอนนี้เป็นเรื่องที่ ต้อง นำมาซึ่งความเข้าใจในระดับลึกลงไปเรื่อยๆจึงกราบเรียนว่า ทุนนั้นมาคู่กับความดี เพราะถ้าไม่ดีทุนก็ไม่มา ผมเองมีโอกาสพบกองทุนต่างประเทศมากในต่างประเทศได้เดินทางไปพบไปคุย ไม่ว่าในยุโรปในที่อื่นๆก็ส่วนใหญ่คำถามแรกๆก็คือคำถามเกี่ยวเรื่อง ไว้วางใจได้แค่ไหนบริษัทในประเทศของท่าน ซึ่งก็น่าเห็นใจเพราะว่าเขาอยู่ไกล แล้วเขาเข้าใจเราไม่หมดทุกเรื่อง จึง หวังว่าเราจะเป็นบริษัทที่มี ลักษณะการจัดการที่ถูกต้อง เขาจะได้วางใจที่จะเอาเงินมาลงทุนได้ แล้วเขาก็วางใจ บทบาทของพวกเราที่เป็นคนดูแล ว่าดูแลท่าน ให้อยู่ในทำนองของธรรมที่ถูกต้อง เขาก็รู้สึกเราจริงจัง เอาจริงเอาจังเรื่องเหล่านี้มาก เขาก็ให้เครดิตเรามาก แล้วก็นำมาซึ่งโอกาสหลายอย่าง ตัวอย่างเช่นล่าสุดเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา EU ได้ประกาศรับรอง นะครับ EU ยุโรปนะครับได้ประกาศรับรอง งบการเงินของบริษัทจดทะเบียนไทย โดยไม่ต้องมีผู้สอบบัญชียุโรปเซ็นอีกครั้งหนึ่ง ในอดีตเวลาบริษัทของเราจะไประดมทุนขายบอนด์ขายหุ้นต่างๆในยุโรปเนี่ยเขา require ว่าต้องมีผู้สอบบัญชียุโรปเซ็นด้วยอีกคนหนึ่งถึงแม้ของเราจะมีคนเซ็นมาแล้วก็ตาม เขาจะไม่รับรองเขาจะต้องมีผู้สอบบัญชียุโรปเซ็นอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นครั้งแรกเป็นทางการซึ่งเราก็ผ่านกระบวนการประเมินตรวจ มาวัดมาดูมาหา มาสอบกลต.เราด้วยว่าทำงานกำกับดูแลบริษัทหลักทรัพย์ บริษัทผู้สอบบัญชีบริษัทจดทะเบียนอย่างไร เชื่อใจได้ขนาดไหนเข้มงวดกวดขันขนาดไหนอย่างไร มีการลงโทษผู้สอบบัญชีอย่างนั้นอย่างนี้หรือไม่ถ้าทำผิดเป็นต้น เราก็ได้พยายามปฏิบัติตาม ทั้งที่ผู้สอบบัญชีและผู้ที่เราอยู่ภายใต้กำกับดูแลก็บางครั้งก็อาจจะไม่ค่อยชอบหน้าเราเพราะเราไปจุกจิกจู้จี้เคี่ยวเข็นเกินไป แต่ทั้งหมดนี้ก็ต้องเรียนว่าเราทำด้วยความปรารถนาดีและอยากเห็นทั้งหมดดีขึ้น EU ประกาศรับรองเป็นทางการเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ว่า งบดุล งบกำไรขาดทุนของบริษัทจดทะเบียนไทยถ้าหากจะไปเสนอขายหลักทรัพย์ที่ต่างประเทศไม่ต้องมีผู้สอบบัญชียุโรป เซ็นอีกต่อไป ถือรับรองผู้สอบบัญชีและงบดุลนั้นของประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว